เฮ้ยเควิน มึงมองตามกูนะ เนี่ย มึงเห็นตรงนั้นไหมมึงเห็นเกาะนั้นไหมข้างหน้ากูอะมึงเห็นไหมที่กูไปสร้างแคมป์ไว้นั่นอะผู้สร้างมึงไม่ได้ใส่แอนิเมชันว่ายน้ำมาใช่ไหมกูพยายามพามึงไปตรงนั้นหลายรอบไปเนี่ยมึงรู้ไหมทำเลที่นั่นแม่งโคตรดีเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเวลามีตัวป่วนในพวกเวนกิกี้นี่มานี่มันไม่สามารถทำลายฐานกูได้เข้าใจปะแล้วถ้าแม่งสร้างตรงนี้แล้วใครจะกันป้อมเวลากูไปเดิน quest วะเอาแม่งเดินหนีกูอีก ไอ้เควิน มึงฟังกูไหมเนี่ย เนี่ยมึงเห็นไหมน่ะเกาะกลางน้ำอ่ะทำเลดีสัตว์เลยอ่ะกูจะเอามึงไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ เดี๋ยว มานี่ก่อน หาปลาก็ได้มึงอ่ะ ไปหาปลามา ดับตรงนี้ หาเสบียงก่อนวันนี้ไปหาปืนกัน What do you want man? What do you want? Get the fuck out man. Get the fuck out. Get the fuck out man. Get the fuck out. Get the fuck out. Get the fuck out. มาหาพ่อมึงเหรอ ไปหาปลาต่อเควิน Thank you ไปเอามีอีก ขอสัก 3-4 ตัวเก็บไว้เป็นเสบียง เยี่ยมฝนตก เหี้ยอะไรวะไอสัตว์ตกใจหมด มึงใช่ไหมแหกปากเมื่อกี้ฮะ แหกหาป้าแหกปากหาพ่อมึงเหรอ ฮะ มา เควิน เราไปล่าปืนดีกว่า มา ตามมา เดี๋ยวมาขวางทางกู อะไร ไปต่อ โอเค เควินมึงรอนี่นะ Stay รอนี่ เป็นผู้พิเศษไปแล้วมึง ไป ลุย เขาบอกว่า ลงน้ำจะถามหาฉลาม หวังว่าจะไม่มีนะ ไอ้เหี้ย ตัวเบอเริ่มเลยยัดแม่ มึงมาให้กูเสียวเล่นปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ fuck fuck damn it อย่ามาเสือกกูนะเว้ย กูขึ้นได้ละสบายใจกูละไอ้เหี้ย โอเค I have a gun ไม่ต้องมากระโดดโชว์กูไอ้สัตว์ มีอะไรอีกไหม เพียงไหมนี่ดิ ระเบิดปะ อยู่ไหนวะ นี่ใช่ไหม ตูม แม่งระเบิดช้า ไปแล้วว่าย อย่ามาเสือกกับกูนะเว้ย เหี้ย ไม่มาใช่ไหม ไม่มานะไปแล้ว น้องจ๋าจะวิ่งหนีพี่ไปไหน วิ่งเร็วซะด้วยสามขาเนี่ย อะไรอ่ะ มีศัตรูเหรอ ชิบหายแล้ว ใครวะ นี่เราเจอสาวเราต้องเอาปืนออกมาโชว์เลย ไหนวะ มันอยู่ไหน เชี่ย กูมองไม่เห็นอะอยู่ไหนวะ โอเคตายหาละ แล้วน้องไปไหนแล้วอะ เวอร์จิเนีย น้องไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยมืดแล้ววะ ไม่ได้ละ ไปแคมป์ ด่วน โอเคถึงแคมป์ละ save ก่อน แล้วก็ นอนซะ โอเค เควินเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันโอเค วันนี้ ไปก่อน